ก็จะเอาแทรกเตอร์มาต่อกับเครื่องมือที่จะทำงานวันนี้นะคะพี่น้องคะ นี่ตัวนี้ล่ะตัว rolling จ้ะ rolling rolling ทำได้หลายงานจ้ะ ทำไมก็จะเอามาต่อกันเนาะจ้ะเนาะ เอาตัวสีเหลืองๆนั่นคล้องใส่กับไอ้นั่นค่ะ คล้องใส่กับรูนี้ โอ้ come on Michael <laughs> You see hole? <laughs> Oh, well done, Michael. ครั้งเดียวจบ <laughs> เชี่ยวชาญ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสายควบคุมเนาะค่ะของของเครื่องนี้จ้ะ เอาต่อเข้ากับแทรกเตอร์เนาะค่ะ ถ้าเราจะใช้เครื่องมืออันไหนทำเราก็เอา ต่อเข้ากับแทรกเตอร์จ้ะ
Please have a tip. I think you're working for a right bloke. I've been, I've been looking on it. I looked, I looked on the other Facebook page, the one I don't know. I think I would call um the Progressive Football on Russia, didn't it? You, you've got a younger boss, haven't you?
I would have said.
Oh.
Yeah, yeah, Paul Russell, but
พร้อมจะไปทำงานกันแล้วจ้า Hello.
Hello everybody, it's the second day in the farm.
Yes. <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ไม่ได้พูดดูสิลูก
สวัสดีค่ะ Is this another
สอง อย่าสองมือ จ้ะเอาสวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะ ฝากอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุขสุขคน
วันนี้
There's a bump coming.
โอเค I know หู วันนี้ที่ฟาร์มค่ะเนาะวันนี้ทรายไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกจ้ะ วันนี้มาเป็น pretty จ้ะ <laughs> มาเป็น pretty ให้แทรกเตอร์ค่ะวันนี้ <laughs> ไอ้เมลี่ pretty girl แล้วก็ pretty mommy
Now,
Very ugly.
an ugly daddy.
You get stuff.
<laughs>
<laughs> เนาะพี่น้องค่ะ วันนี้จะ rolling เนาะค่ะนี่ก็คือเขาเรียกว่าเครื่อง rolling rolling ก็คือการกลิ้งเนาะค่ะการกลิ้ง roll เนี่ยนะจ๊ะ อันนี้หน้ากว้างกี่เมตรเดี๋ยวทรายจะเขียนให้ดูเลยจ้ะทรายลืมแล้ว พื้นที่นี้เมื่อวานนี้เรามาหว่าน <laughs> มาริว drilling ที่ว่าหว่านข้าวสาลีนะจ๊ะ เราก็เลยมากลิ้งทับเนาะค่ะมากลิ้งให้ข้าวมันอ่าให้ดินมันกลบข้าวให้ข้าวมันลงดินดีๆเนาะจ้ะเนาะบางพื้นที่ เขาก็จะไม่ทำจ้ะเนาะแล้วแต่ แล้วแต่ว่า แต่ละฟาร์มแต่ละ farmer จะทำหรือเปล่าเนาะแต่ละฟาร์มก็ทำไม่เหมือนกันจ้ะแล้วก็แต่ละพื้นที่ก็ทำไม่เหมือนกัน ไอ ฝั่งนี้ไม่ได้ไถก่อนนะจ๊ะก่อนที่เขาจะหว่านก็เหมือนเมื่อวานนี่แหละก็มาหว่านเลยเนาะฝั่งนู้นนู่นฝั่งนู้นเนาะค่ะ ไถก่อน <laughs> มันแล้วแต่หน้าดินประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะทรายก็ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าถามไม้เอาไม้กำลังเซตเครื่องอยู่จ้ะ กำลังเซตเครื่องอยู่เราก็จะกลิ้งเนาะค่ะกลิ้ง ไปให้ไอ้รอบนู้นเลยจ้ะ ที่ฝั่งนี้ก็ประมาณสามสิบกว่าเอเคอร์เนาะค่ะสามสิบกว่าเอเคอร์ นะจ้ะพี่น้องคะ วันนี้ ไม้ทำคนเดียวจ้ะ ไม่ใช่ทรายเนาะ <laughs> เพราะว่าทราย ทำไม่ได้เพราะว่าไม่ทรายไม่ได้ เรียนขับมาขับเครื่องมาเนาะพี่น้องคะ กว้างมากเนาะค่ะมันก็เลยเสร็จเร็ว หน้าตัดกว้าง แป๊บเดียว ก็เสร็จแล้วงานวันนี้ ฟาด กล้อง GoPro ไม่รู้เป็นอะไรถ่ายไม่ได้ค่ะถ้าเป็นแสงแดดแบบนี้ ถ้าแดดจัดๆมันจะเป็นขาวไปเลยใช่ไม่รู้เนาะแต่ก็โอ้ไม่ได้ถ่ายไม่เอากล้องไอ้นั่น โทรศัพท์ถ่ายเนาะนี่ ก็จะเป็นรอยแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ดูความแตกต่างเนาะ ฝั่งนี้ก็คือโรแล้วมันก็จะเป็นรอยบุ้ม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 จากอีกฝั่งนี้ด้านนี้ยังไม่โรเนาะค่ะนี่ด้านนี้ยังไม่โรฝั่งที่โรก็จะเป็นบุ้มบุ้ม <laughs> เป็นแบบนั้นแหละตามที่เห็นเนาะพี่น้องค่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องคะขั้นตอนของการทำนาที่นี่เนาะจ้ะเนาะทรายก็พาดูในวันที่ทรายมาพามาได้เนาะค่ะนี่ละ ไอ้วันนี้เอ้ยไอ้ที่นี้เนาะหมายถึงว่าพื้นที่ตรงนี้คือข้าวสาลีเด้อจ้ะที่เราปลูกนี่ที่เห็นขึ้นขึ้นอยู่นี่ละจ้ะใครได้ดูคลิปก่อนเนาะที่ว่ามา มา drilling ที่มาหว่านข้าว drilling หรือว่า planting เนี่ย อ่าเป็นข้าวสาลีเนาะอันนี้เป็นตัวเก่าที่เขาหว่านไปแล้ว หว่านไปแล้วมันเกิดน้อยหมายถึงมันตามไม่ตามที่พอใจนะค่ะคือฝนมันตกเยอะเกินเขาก็เลยมาหว่านอีกในคลิปที่แล้วที่ทรายพาดูนะจ้ะเนาะ มาหว่านเมื่อวานนี้พี่น้องคะ นี่แหละเขาเป็นแบบนี้แหละจ้ะลักษณะทำนาเนาะหว่านเสร็จเนาะพื้นที่ตัวนี้ อ่าเพิ่นคุยกันแล้วเนาะกับทีมงานเพิ่นว่าน่าจะกลิ้งทับ ดินนะจ๊ะน่าจะกลิ้งทับเนาะ เพิ่นก็เลยมากลิ้งก็คือ rolling เห็นไหมคะ rolling ก็คือการกลิ้งนี่เห็นไหมเมล็ดที่เราหว่านเมื่อวานนี้จ้ะสีแดงๆจ้ะนี่ นี่เป็น เม็ดพันธุ์เนาะค่ะ wheat จ้ะ wheat เม็ดพันธุ์นี่แหละ ข้าวสาลีจ้ะ นี่แหละเพิ่นก็จะกลิ้งทับไปเนาะพี่น้องค่ะ ขั้นตอนนี้ แล้วก็ต่อไปก็ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆเนี่ยแหละเหมือนที่ บ้านเราทำนาแหละรอฝนแล้วก็สักหน่อยก็จะเป็น ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นฉีดยาอะไรประมาณนี้เนาะค่ะถ้ามันมี วัชพืชหรือมีแมลงเยอะก็จะฉีดยาประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าไอ้ฟาร์มของไม้นี่เขาไม่ได้ฉีดเองค่ะเขาก็จะมีทีมงาน เป็นคนไอ้มาฉีดก็คือจ้างคนมาฉีดแล้วเขาจะมีเครื่องแบบ คล้ายๆต่อกับแทรกเตอร์แล้วก็เป็นหน้าตัดยาวๆเลยเขาสเปรย์เนาะเขาเรียกสเปรย์พี่น้องนะคะเนาะเวลานั้น กี่เดือนไม่รู้หน้าร้อน ก็จะอันนั้นก็จะเก็บเกี่ยวเหมือนที่ทรายพามาเกี่ยวข้าวนั่นแหละพี่น้องคะ นี่คือวัฏจักร คุณพ่อลูกพากันเก็บหินอยู่จ้ะ หินเนาะค่ะหิน <laughs> เหมือนที่พาพูดพาดูเลยล่ะที่อังกฤษค่ะ พื้นที่ เนาะค่ะที่อังกฤษ ไถไปกี่รอบกี่รอบก็มีหินขึ้นเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ มันเป็นเอ่อปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ทรายจำไม่ได้แล้วมีคน เขียนพูดให้ทรายฟังอยู่เนาะเขียนให้ดูอยู่ว่ามันมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยเนาะจ๊ะเนาะโดยเฉพาะทาง Lake District Lake District ก็คือ city อีกเมืองนึงเห็นไหมจ๊ะเนาะ ยิ่งหินหินเยอะคุณ ก็พ่อไม้เขาก็เก็บหินด้วย เก็บหินใส่ถังนี่ จ้ะก้อนเล็กๆไม่เป็นไรค่ะต้องก้อนใหญ่ๆเนาะก้อนใหญ่ๆต้องเก็บเพราะว่าถ้า ถ้ามันเข้าเครื่องเกี่ยว เวลาเครื่องมาเกี่ยวข้าว มันสามารถทำให้เครื่องพังได้นะจ๊ะเนาะนี่ นู่นพ่อลูกเพิ่นพากันเก็บก้อนหินถ้าถ้าก้อนเล็กๆเขาก็เอาออกจากพื้นที่นาเก็บขว้างไปนู่น <laughs> เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวทรายจะไปนั่งรถแทรกเตอร์ไปเก็บก้อนหินช่วยไมเคิลพี่น้องค่ะมันก็ไปเป็นอย่างนี้แหละจ้ะชีวิต ถ้าอะไรที่ ไม่ขัดกับเรามากเราสามารถทำได้อยู่ได้มันก็มีความสุขจ้ะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครพี่น้องค่ะ เนาะ ชอบใครชอบมัน <laughs> เนาะพี่น้อง ไม่ได้ว่าจะให้เหมือนกันทุกอย่างสิ่งที่ทรายทำได้คนอื่นอาจจะทำไม่ได้เนาะพี่น้องสิ่งที่คนอื่นทำได้ทรายอาจจะทำไม่ได้จังซี่ล่ะโอ้ยก้อนหินก็หลายแท้เมลี่ อู้อร่อยไหมขึ้น อ๋อก็คือถ้ามันอยู่ไอ้ติดขอบ ติดขอบ แบบนี้ แล้วก็เอาทิ้งอู้ทิ้งข้างๆได้นะจ๊ะถ้ามันอันนั้น ถ้าอยู่กลางๆนู่นเราก็ต้อง อยู่กลางๆนู่นเราก็ต้องทิ้งในนี้จ้ะทิ้งเอาใส่ในนี้ ป้าทรายจะขึ้นไปกับเพื่อน <laughs>
Oh my.
เอาโยนลงเลยลูก เออนั่นแหละ สองก่อนแล้ว <laughs> พี่น้องค่ะ นางเอกต้องเก็บก้อนหินค่ะวันนี้ <laughs> ก้อนที่ใหญ่ๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องค่ะนางเอก <laughs> นางเอกไม่ใช่เจ้าหญิงนะคะเพราะว่าไม่ใช่นิยายอันนี้คือเรื่องจริง <laughs> อันนี้คือชีวิตจริงค่ะไม่ใช่นิยายก็เลยไม่ได้มีเจ้าชายกับเจ้าหญิงเนาะจ๊ะ <laughs> มีแต่นางเอกกับพระเอกนี่แหละจ้ะแต่งตั้งเอาเอง นางเอกชายกับพระเอกใหม่ <laughs> นี่เห็นอีกแล้วก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆแบบนี้ถึงเก็บนะจ๊ะเนาะเบิ่งชายจะให้เบิ่งจะให้ดูพี่น้อง นี่บักเบิ่มเทิมเลยค่ะนี่เนาะ แต่ถ้าเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆหมายถึงว่าเล็กก็ไม่ได้เล็ก มากนะคะพี่น้องค่ะเขาก็โอเคให้อภัยได้อยู่นะจ๊ะก็คือ ไม่ไม่เก็บเนาะเดี๋ยวชายจะถ่ายให้ดู เออ <laughs> เจ้าหญิง มันเป็นเจ้าหญิงไหมโอ้ย <laughs> นั่นแหละ คอยเก็บก้อนหินให้เขาจ้ะนั่นมาแล้วพอไหม ในช่วงแรกๆไปรอบๆก่อนจ้ะเพื่อนก็จะไปรอบเนาะค่ะ ไปรอบๆรอบๆขอบๆเนาะค่ะทางนู้นด้วย แต่ทีนี้ก็จะ ก็ถึงเป็นลายแบบนี้เป็นลาย ขึ้นลงทีนี้ คุณลูกสาวจะลงมาเลยนี่ สงสัยอยากมาเล่น <laughs> ไมลีจะไปเล่นในนั้นจ้ะไปเล่นในนั้น
No, I up there instead.
โอเค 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 ไปแม่พาไปเล่น ถ้าตรงไหนทำแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ราบเป็นหน้ากลองไปเลยจ้ะ <laughs> เหมือนบทเนาะพี่น้องคะโรก็คือ กลิ้งอะไรกลิ้งกลิ้ง ราบเป็นหน้ากลองเลย เดี๋ยวทรายจะพาเดินไป หาน้องเมลี น้องเมลีเล่นอยู่ในนู้นค่ะ เพิ่นเรียก wood นะแม่จ้ะ wood wood <laughs> เหมือนป่าไม้เนี่ยแม่เนาะ น่าจะฝั่งนู้น นางเล่นอยู่ในนั้น เก็บไอ้นั่น เก็บลูกไอ้ ลูกอหย่างก็เขาเรียก ลูกสนน่ะแม่จ้ะ อืม เก็บลูกสน แต่ว่าป่านี้ลูกเล็กๆ ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆที่พวกทรายเอามาทำ อ่า อ่า อาหาร เอาอาหาร ทำเป็นอาหารนกอะแม่ มีเป็นลูกสนแล้วก็เอาอาหารเมล็ด เอา เอาเม็ด เมล็ดต่างๆ ใส่ในลูกสนให้นกกินอาหารเห็นไหมจ้ะ เนาะ ทรายเคยไอ้เก็บไปทำกับน้องเมลี เดี๋ยวไปหาเมลี <laughs> ดังจมูกแดง โอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> จะลำสู่ฟัง เห็นแดดๆแบบนี้มันไม่ได้ร้อนนะพี่น้องหนาวด้วยนี่เห็นว่าใส่ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อโค้ทเลยล่ะ แต่ว่าเปิดกระดุมนิดหน่อยนี่ คือพอดีตอนนี้เนาะค่ะ พอดีสำหรับสาย เมื่อวานนี้มาหนาวกว่านี้ มันไม่มีแดดเนาะ ได้ใส่หมวกได้เมื่อวานนี้ เดี๋ยวทรายจะพาเข้าไป นี่อยู่ไหนลูก นี่แหละจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ นู่นเห็นแต่ชุดชุดชมพู สาวพิงค์ของแม่ <laughs> ลูกสาวทรายเว้าง่ายอยู่จ้ะ พูดง่าย ก็เล่นง้อมง้อมอยู่เนี่ย เล่นอยู่คนเดียว เดี๋ยวก็ไปหาพ่อไหนจ้าเอ๋ดูสิจ้าเอ๋ <laughs> อืม เฮ้ย นางเป็นคนเรียบร้อยมันมาเมลี่มา มาดูสิหนูทำอะไร น้องเมลี่ก็เก็บ acorn ใช่ไหมเมลี่ หนูเรียกอะไรลูกบอกแม่สิลูกนี่
Acorn.
Acorn เออนี่แหละ
Some people maybe think it's a rose like me.
อ๋อ เหมือนกับอันนั้นใช่ไหมหนูว่า เหมือนกับดอกกุหลาบ มันเป็นต้นสนนะจ๊ะ บางต้นเป็นนี่ต้นสน ช่วงนี้มันยังไม่ออกใบจ้ะ เพราะว่ายังไม่ร้อน บางต้นก็ล้มหักแล้วนี่น้องเมลีก็เล่นอยู่ในนี้แหละเก็บลูกสนจ้ะ แต่มันเล็กไปลูกสนเนาะเมลีเนาะ
I made this all by myself.
เหรอ โอ้ หนูทำอะไรเขาเรียก
This
เหมือนเป็นบ้านใช่ไหมลูก เพิ่นว่า den
Yeah, a little shelter over here.
เออ den เพิ่นว่าน้องเมลีว่า <laughs> นี่นี่ลูกสนที่ น้องเมลีเก็บ
We need to find more sticks.
อืม ลูกสน นี่แหละที่พวกทรายเก็บ เอามาทำมันจะลูกใหญ่กว่านี้ แล้วก็เอา เอาเนยเนาะเมลีเอาเนยใส่แล้วก็เอาเมล็ดไอ้ที่ว่าให้นกกินเห็นไหมที่เราไปทำ bird feeding เนี่ยไม่ไม่มีตอนนั้นนี่แหละ ก็เอาตัวนี้นะจ๊ะน้องเมลีหากิ่งไม้ นี่แหละพี่น้องคะชีวิตจริงของลูกชาวนา <laughs> ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร <laughs> นี่แหละพี่น้องคะ <laughs> ทรายก็อันนั้นทรายก็มีความสุขเนาะค่ะที่มายิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวาน พาลูกเล่นแบบนี้เนาะค่ะ แบบคิดถึงตอนที่ไปนากับพ่อกับแม่ค่ะทรายก็เป็นพี่คนโตเนาะก็พาน้องเล่นดูแลน้อง ก็ให้พ่อแม่ทำนาประมาณนี้จ้ะก็ตอนนี้ก็นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเนาะพาลูกเล่นอยู่ตอนนี้จ้ะก็คิดถึงตัวนึกถึงตัวเอง ที่ไปนากับพ่อกับแม่พี่น้องคะนั่นแหละมันมีความสุขตรงนี้เวลาได้นึกถึงอ่าความหลังก็คือสงสัยฉันจะแก่แล้วนะจะบ่งบอกถึงความแก่ <laughs> เมลี่นี่ไงลูกอะ
Yeah.
<laughs> น้องหาไม้เมลี่ W นี่เอานี่
The
strong muscle ไปเมลี่ W เดไปลูกเอาไปเมลี่เอาไปทำอันนั้นเป็นว่าทำบ้านให้ให้ไอ้แมลง
A hotel for bugs.
เออทำโอ้ให้ใช่บ้าน hotel ใช่ไหมลูก
It's a hotel or a motel.
Hotel ก็คืออ่า
Hotel, motel,
โรงแรมน้องว่าโรงแรมให้ ให้แมลง hotel for bug <laughs>
You finished it yet?
หรอ
Look at it.
อ๋อ นี่จ้ะน้องก็ทำไปก่อสร้างไปสไตล์เด็กน้อยให้เขาคิดไปนั่นแหละแล้วแต่เขาจะทำเนาะพี่น้องค่ะไม่มันมันไม่ได้เป็นอะไรเนาะแบบนี้เป็นธรรมชาติเล่นไปคิดไปโอ้นานสวยสวยลูกสวยสวย
Empty. There we go. Bob the Builder.
เมลี ดับเบิล เดเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะไมเคิลเขาก็จะเก็บเครื่องแล้วทีนี้ค่ะเก็บเครื่องแล้วแล้วสายจะถ่ายให้ดูเขาจะมีวิธีพับเนาะจ้ะยกขึ้นก่อนแล้วก็พับเนาะพี่น้องอันข้างๆสองข้างพับเข้าก่อนพับอีกพับหนึ่งเห็นบ่ <laughs> เป็นตะเบิงตะเบิงค่ะคือน่าดูเนาะภาษากลางภาษาอีสานก็คือเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงพี่น้องเอ้ยกลับบ้านแล้วค่ะกลับบ้านเราเนาะพี่น้องรักรออยู่ Shoot gate ไหม You want to shoot gate? ต้องปิดประตูสถามไมเคิลก่อนเพราะว่าเวลานั้นพี่น้องเวลานั้นรถเนาะมาโอเคไปทีนี้